สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับเบียร์ แอ๊กซ่า 5 นาทีครับ สิ่งดีๆศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสจริงครับ เช้าที่สดใสจริง วันนี้เรามาออกกำลังกายนะ เดินเล่นเบาๆนะโอ้โหผมก็เชิงเลย <laughs> เดินเล่นเบาๆครับเดินเล่นเบาๆ โอเคโอ้โหฮะ <laughs> ทรงนี้ใครได้มา ครับผมเดินเล่นเบาๆครับเดินเล่นเบาๆวันนี้ก็เช่นเคยครับกับเบียร์ซ่า5นาทีนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่า ผมทำงานศรีกรุงโบรกเกอร์ทำงานศรีกรุงโบรกเกอร์ดีแบบไหนครับ นี่นะครับ เวลาเรามีเวลานะครับ เวลาที่อิสระนะครับ และในเรื่องของ รายได้ passive income ด้วยนะครับ ครับผมนี่แหละครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ 24 แล้วนะ 24 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วนะครับจำเรื่องวัน หรือวันที่เนี่ยจำไม่ค่อยได้นะเบียร์ซ่าจำไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้เพราะอะไรวะครับ เพราะว่านะครับทุกวันนะครับของเบียร์ซ่านะขดทรงผม ทุกวันของเบียร์ซ่านะครับ เป็นวันอิสระนะไม่ว่าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะเช้าวันจันทร์เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนท้องถนน หรือ ในไปงานทำงานเนาะไปทำงานนะครับเบียร์โอ้ยเห็นไหมนกร้อง เห็นนกร้องด้วย <laughs> เห็นนกร้องด้วยครับฮะบางทีอยู่บนท้องถนนนะครับ หรือ กำลังไปทำงานนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย แต่ก่อนเบียร์ซ่าก็แบบนั้นนะเบียร์ซ่าก็แบบนั้นนะครับ แต่ณตอนนี้พอเข้ามาใน ศรีกรุงแล้วเนาะพอเข้ามาในศรีกรุงแล้วนะครับ แบบนี้พอเข้ามาในศรีกรุงแล้วครับโอ้โห <laughs> ทรงผม พอเข้ามาในศรีกรุงแล้วมันเปลี่ยนครับชีวิตถือว่าเปลี่ยนมากๆศรีกรุงคืออะไรครับ ผมพรบประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับประกันรถยนต์ออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นในมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะนะ รถเก๋งรถกระบะนะครับ ทุกคันนะต้องมีพรบติดรถไว้นะครับ ต้องมีพรบติดรถไว้ ไม่มีต่อภาษีไม่ได้ แล้วก็ต้องทำทุกปีด้วย นี่คือข้อดีนะ ข้อดีของศรีกรุงพรบประกันนี่ครับ คุณต้องทำทุกปีด้วยนะครับ คุณต้องทำทุกปีด้วย ปีไหนที่ไม่ทำต่อภาษีไม่ได้ นั่นแหละครับ เราเอาจุดตรงนี้นะทุกท่านนะ เราเอาจุดตรงนี้นะครับ มา สร้างรายได้มาสร้างรายได้แล้วรายได้ของเรานะครับ ทำงานผ่านมือถือนะ ทำงานผ่านมือถือนะครับ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะครับ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะครับ เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้อย่างเนี้ยผมอะตอนนี้น่าจะประมาณนี้บรรยากาศดีมากนะบรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ยโอ้บรรยากาศดีมากๆเลย ก็เดินวิ่งเบาๆครับ เดินวิ่งเบาๆนะเนี่ย นี่เส้นทางเส้นทางครับ บางทีเส้นทางเราต้องเลือกเองเนาะบางทีเราเลือกเอง หรือ บางทีถ้าเลือกยังไม่ได้นะ ถ้าใครที่ยังอยากมีอิสระแบบเบียร์ซ่านะยังอิสระแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ มาได้เลยนะ ตอนนี้เรากำลังเขาเรียกว่ารับสมัครเลยแหละรับสมัคร เยอะเลยเยอะเลยนะ คนไหนที่อยากมี รายได้หลักรายได้เสริมหรือรายได้อีกกระเป๋านะทักเบียร์ซ่ามาได้เลยโอ้โหบรรยากาศเสียงนก เสียงนกเสียงนกโอ้โห feel เลยนะครับ feel เลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับ แบบนี้ชินไหมผมเบียร์ซ่าชินนะ เบียร์ซ่าชินนะแต่ก่อนไม่ชินนะครับแต่ก่อนไม่ชิน feel นี้ครับแต่ตอนนี้ชินแล้วครับเพราะ อิสระในทุกๆวันครับอิสระในทุกๆวันแล้วมันเกิด มีความสุขเนาะมันมีความสุขที่เราไม่ต้องไป อีกละไป ออกนอกพื้นที่เนาะออกนอกพื้นที่เราสามารถวางแผนของเราได้เลยเราวางแผนของเราได้เลยว่า เราจะทำอะไรวันนี้เราจะ feel ไหนยังไงครับทำได้เลยโอ้โห นี่ <laughs> โอ้โหครับเราจะทำยังไงทำแบบไหนก็ได้คนไหนนะที่ชอบอิสระโอ้บรรยากาศเย็นมาก บรรยากาศเย็นมากๆครับผมคนไหนที่ชอบอิสระแบบ เบียร์ แอกซ่านะก็มาได้เลยนะครับผม ติดต่อมาได้เลยนะครับผมพรบประกันรถยนต์นะครับทำให้ทุกท่านนะครับ มีอิสระที่มากขึ้นทุกอย่างเป็นบรรยากาศที่แบบดีมากๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับและณตอนนี้นะครับผมนะครับเบียร์ แอกซ่านะครับที่ต้องการนะครับผู้นำเนาะผู้นำนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับทุกจังหวัดเลยเหนือใต้ออกตกอีสานนะครับเรามา ทำด้วยกันเนาะเรามาสร้างรายได้ด้วยกันในศรีกรุงโบรกเกอร์สำหรับวันนี้เนาะเบียร์ แอ๊กซ่า โอ้โหคลื่นนี่เบียร์ แอ๊กซ่านะครับ5นาทีครับสิ่งดีๆศรีกรุงโบรกเกอร์วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงเจอกันหน่อยคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ